นวัตกรรมด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเสนอ ไบโอคิว ผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดโรคพืชที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ปฏิปักษ์ไตรโคเดอร์มาแอสเพรลัมสายพันธุ์ ที ยู ออก้า สาม และบาซิลัสวาลิสมอทิส สายพันธุ์ ที ยู ออก้า ยี่สิบเอ็ด สามารถควบคุมโรครากเน่าและโคนเน่าในทุเรียน ที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอราพาลมิวาราได้อย่างมีประสิทธิภาพทัดเทียมกับสารเคมี และมีคุณสมบัติกระตุ้นภูมิต้านทานพืช ให้รอดพ้นจากการเข้าทำลายของศัตรูพืชต่างๆ ที่สำคัญได้ เช่น โรคใบจุด โรคใบไหม้ กระบวนการผลิตใช้อาหารเพิ่มปริมาณสูตรเฉพาะจากวัสดุท้องถิ่น และมีต้นทุนต่ำ แต่ทำให้ได้ปริมาณเซลล์จุลินทรีย์สูงกว่าปกติ หนึ่งแสน เท่า ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ทางด้านการเกษตร ที่นำจุลินทรีย์ปฏิปักษ์มาทำให้อยู่ในรูปผง ด้วยการทำแห้งแบบพ่นฝอย และบรรจุแคปซูล โดยผลิตภัณฑ์เดิมที่มีจำหน่ายตามท้องตลาด อยู่ในรูปของของเหลว และผงละลายน้ำ โดยผลิตภัณฑ์มีอายุการเก็บรักษานานถึง สอง ปี ซึ่งมาตรฐานกำหนดเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้น โดยอัตราการใช้ หนึ่ง แคปซูล ต่อน้ำสะอาด ยี่สิบ ลิตร จะได้จุลินทรีย์ออกฤทธิ์จำนวน หนึ่ง ล้านล้านเซลล์ ซึ่งมาตรฐานกำหนดเพียง สิบ ล้านเซลล์เท่านั้น สามารถนำไปใช้ได้ทันที ไม่ต้องรอเวลาในการเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ เหมือนผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายในท้องตลาด ซึ่งใช้เวลานาน สิบถึงสิบห้า วัน โดยผลิตภัณฑ์นี้สามารถใช้ควบคุมโรคพืชเศรษฐกิจได้หลากหลาย ได้แก่ ทุเรียน ส้มโอ องุ่น พริก ข้าว ข้าวโพด และพืชผักอื่นๆ เป็นต้น โดยกลุ่มผู้ใช้นวัตกรรม คือ เกษตรกรทั่วไปที่ต้องการลดการใช้สารเคมี ผู้ประกอบการธุรกิจชีวภัณฑ์ สามารถซื้อนวัตกรรมไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท ผู้ส่งออกชีวภัณฑ์ สามารถเชื่อมโยงกับบริษัทผู้ผลิตชีวภัณฑ์ เพื่อการส่งออกไปยังภูมิภาคอาเซียน ได้มีการนำผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดโรคพืช ไปทดสอบประสิทธิภาพการควบคุมโรครากเน่าและโคนเน่าของทุเรียน ในระดับโรงเรือนปลูกพืชทดลอง และสวนทุเรียนของเกษตรกร จังหวัดนครนายก และจันทบุรี ตลอดจนการทดสอบการควบคุมโรครากเน่าและโคนเน่า และโรคที่เข้าทำลายในสภาพธรรมชาติของลิ้นจี่ ส้ม ส้มโอ กาแฟ และพืชผัก ในแปลงเกษตรกร จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง และนครสวรรค์ จึงสรุปประโยชน์ได้ว่า ไบโอคิว ผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดโรคพืช มีประสิทธิภาพสูงจากการที่มีปริมาณจุลินทรีย์ออกฤทธิ์สูงกว่าผลิตภัณฑ์เดิมถึง หนึ่งแสน เท่า จึงเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรอย่างกว้างขวาง ซึ่งสามารถนำไปใช้สลับหรือทดแทนสารเคมี ซึ่งจากรายงานของกรมวิชาการเกษตร ประเทศไทยนำเข้าสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราสูงถึง หกพันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท หากเกษตรกรหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดโรคพืชที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือนำผลิตภัณฑ์นี้ไปขยายเชื้อเพิ่มปริมาณด้วยตัวเอง ก็สามารถลดรายจ่ายในปริมาณนี้ได้อย่างมีนัยยะ